และเราว่ากันต่อเนื่องอันนี้เป็นกรณีแบล็คแคนยอน ไลน์เขาถูกแฮ็กครับล่าสุด แบล็คแคนยอนได้ออกประกาศถึงลูกค้า ห้ามคลิกลิงก์ในไลน์ของแบล็คแคนยอนอย่างเด็ดขาดขณะนี้กำลังเร่งแก้ไข โดย ไลน์ Official ของแบล็คแคนยอนเนี่ยถูกแฮ็กนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็มีการส่งข้อความผ่านทางไลน์ไปถึงลูกค้ามีการแนบลิงก์แปลกๆด้วยนะคะ อย่างเช่นบอกว่าเราแฮ็กและขโมยข้อมูลของ Black Canyon ข้อมูลมากกว่า 958 กิกะไบต์ทั้งหมด รวมถึงข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าแต่ละราย และหากเราไม่ได้รับการตอบกลับจากบริษัท เราจะเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกขโมยทั้งหมดวันที่ 5 พฤศจิกายนปี 67 แล้วก็มีการแนบลิงก์เข้ามาด้วยค่ะเป็นหลักฐานที่ถูกขโมย
นี่
ลูกค้าทุกคนจะได้รับอีเมลหากเราเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคล โดยแจ้งให้ทราบว่าข้อมูลดังกล่าวถูกเผยแพร่ที่ใด แล้วก็มีให้ติดต่อมาที่อีเมล มีอีเมลแล้วก็มีลิงก์
อ่านนะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะสับสน เอาเป็นว่าอย่าไปกดลิงก์เด็ดขาด
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ ในเวลาต่อมาไลน์ของแบล็คแคนยอนออกประกาศส่งแจ้งเตือนไปลูกค้าผ่านไลน์พร้อมประกาศผ่านเพจ Facebook อย่างเป็นทางการว่าขณะนี้ พบว่ามีการส่งข้อความในไลน์ของ Black Canyon และส่งลิงก์ที่ไม่ถูกต้องไปให้ทุกท่านเพื่อรักษาสถานะการใช้งาน รบกวนทุกท่านห้ามคลิกลิงก์ดังกล่าว เรากำลังเร่งประสานกับบริษัทไลน์เพื่อระงับการส่งข้อความที่ไม่ถูกต้องเหล่านี้ เตือนผู้ใช้งานทุกท่านโปรดระมัดระวังในการคลิกลิงก์เหล่านั้น แต่ปรากฏว่า แฮกเกอร์ส่งข้อความเข้ามาต่อจากข้อความแจ้งเตือนของ Black Canyon ทันที เหมือนกับเป็นการขู่ต่อเนื่องว่าเพื่อพิสูจน์คำพูดของเรา เราได้แฮกเข้าไปในระบบของพวกเขาเมื่อ 10 นาทีที่แล้ว และลบฐานข้อมูลทั้งหมดของพวกเขาอีกครั้ง ลูกค้าจะไม่สามารถเข้าสู่ระบบสมาชิกได้ และสาขาทั้งหมดจะต้องใช้กระดาษและปากกาในการขยาย จนกว่าบริษัทจะกู้ข้อมูลได้ ไม่ต้องกังวลพวกเขามีข้อมูลสำรองไว้แล้วรอให้ฝ่ายไอทีตื่นจากโหมด sleep ก่อนมีความเยาะเย้ยอีกแฮกเกอร์
ค่ะ
ขณะที่ยังเขียนต่ออีก แบล็คแคนยอนพยายามทำให้ลูกค้าเชื่อว่าการแฮกนี้เป็นเพียงบัญชีไลน์ แต่ความจริงแฮกเกอร์ขู่เลย ความจริงคือการแฮกนี้เกี่ยวข้องกับฐานข้อมูลทั้งหมดของบริษัท รวมถึงข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลทางการเงินของลูกค้า เราสามารถเข้าถึงทุกอย่างของบริษัทนี้ได้ เรารู้ว่าพวกเขากำลังวางแผนอะไร พูดคุยอะไรในบริษัทและกำลังบอกอะไรกับลูกค้าอีเมลข้อความและข้อมูลทั้งหมด หากพวกเขาไม่พูดคุยกับเราความจริงจะถูกเปิดเผยในวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายนนี้ ท่านผู้ชม โอ้ นี่ แฮกเกอร์ ล่าสุดทางเพจของ Black Canyon ก็ประกาศอีกครั้งหนึ่งพร้อมแคปชั่นระบุว่า
เรียนลูกค้าทุกท่าน Black Canyon ขอเรียนยืนยันว่าข้อมูลของลูกค้าทุกท่านได้รับการจัดเก็บด้วยมาตรการความปลอดภัยขั้นสูงสุด โดยข้อมูลที่จัดเก็บเป็นข้อมูลทั่วไป ไม่มีการเก็บข้อมูลทางด้านการเงินของลูกค้าแต่อย่างใด เราขอให้ทุกท่านมั่นใจในความปลอดภัยของข้อมูล และขอขอบคุณที่ไว้วางใจในการใช้บริการของเรา
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราตามกันดู นี่ เอาเป็นว่าสำหรับประชาชนทั่วไป
อย่าคลิกลิงก์
อย่าคลิกลิงก์
ค่ะ
เอาง่ายๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับ